สวัสดีครับพบกับผมทนายรถไถซิ่งครับวันนี้ จะพามาดูงานปั่นครับแพ็คคู่ครับ กับเสียหนึ่งครับ M หกศูนย์สี่ศูนย์ ครับ ปั่นนาตมครับพี่น้อง เพราะว่านาแห้งก็มีบ้างครับนาตมก็มีบ้างครับพี่น้อง ไปหากล้ามาดำลูกพี่ โอ้ของแท้พี่น้อง ว่าจะปั่นนาแห้งไม่ได้ปั่นนาแห้งครับมีแต่นาน้ำครับ นาน้ำนี่ก็จะกินน้ำมันกว่านาแห้งนะพี่น้อง ไร่ละสามร้อยครับ โอ้ก็ถือว่า เป็นงานหนักเลยนะครับ เพราะว่า มันจะเหนียวนะ ฝั่งบนก็จะแห้งครับแต่ว่าฝั่งล่างนี่มีแต่มีแต่น้ำครับ สำหรับเสียหนึ่งนี่ถือว่าลำบากเลยนะครับ เพราะว่ารถก็เป็นรถใหญ่ครับ ดินก็จะเหนียวครับ นี่แหละครับเก็บภาพบรรยากาศให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูครับ สำหรับงานปั่นของเสียหนึ่งครับวันนี้ มาเป็นแพ็คคู่เหมือนเดิมนะครับ ได้เท่าไหร่ก็แบ่งกันคนละครึ่งครับกับเสียลำครับ สี่สูบเทอร์โบครับคันนี้ เจอนาตุ้มครับ แบบนี้ข้าวเกิดลำบากเลยนะครับเพราะว่าหว่านไปแล้วครับข้าวข้าวครับ แต่ว่ามาปั่นแบบใส่ น้ำแบบนี้ก็จะเกิดยากนะครับ ไม่เหมือนนาแห้งนะครับ โอ้ เหนียวนะพี่น้องถือว่าลำบากเลยครับ จะแห้งก็ไม่แห้งครับ จะน้ำหมดก็ไม่ใช่น้ำหมดนะครับ เป็นลูกครึ่งครับพี่น้อง <laughs> เจอของแท้เลยวันนี้เสียหนึ่งครับ เสียหนึ่งก็รถ สองพัน กว่าชั่วโมงครับ ก็ถือว่ารถใช้งานทุกวันแหละครับเสียหนึ่งครับ มีงานให้ทำทุกวันครับ งวดก็ปีละสองแสน หน่อยๆสองแสนนิดๆครับ ถือว่า งวดเยอะอยู่นะครับเสียหนึ่งครับ แต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้ครับ เพราะว่าเสียหนึ่งก็ ไม่ใช่แต่รับจ้างอย่างเดียวครับมาทำงานตัวเองด้วยครับ ทำนาปังด้วยทำนาปีด้วยก็ ไร่อ้อยไร่มันทำหมดเลยครับงานดันดินดันหินมูนี่ มีเบิร์ดเฮ็ดอย่างเดียวครับพี่น้อง ไม่เรียกงานนะครับบ้าแต่ขอให้มีงานทำครับ คือใช้ได้เลยนะครับขอให้มีงานทำครับ ถ้ามีงานทำก็อยู่ได้ครับ แต่ว่าอาชีพรถไถก็มีรายได้เข้ามาเรื่อยๆนะครับ สำหรับหน้าฝนอย่างนี้นะครับ รถไม่ได้จอดอยู่บ้านเลยนะครับมีงานให้ทำทุกวันนะครับ สำหรับเสียหนึ่งครับ ไปแล้วพี่น้อง ยาวๆครับ ผมก็มาเก็บภาพบรรยากาศตอนเที่ยงแล้วครับเพราะว่าจะได้พักเที่ยงแล้วครับ เดี๋ยวจะพาไปดู Mu สี่เก้าศูนย์สอง รถใหม่คันนั้นแหละครับของเสียลำครับ โรตารี่ซื้อมาในราคา สองหมื่นห้าพัน กับพันสองหมื่นห้าพัน ครับเป็น ห้าหมื่น ครับ รถเล็กเกาะโรตารี่ใหญ่ครับเดี๋ยวจะพาไปดูครับ รถขนาดกลางครับ สี่สิบเก้าแรงม้าเกาะโรตารี่สองเมตรยี่สิบครับว่าจะไหวไหมครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ เสียหนึ่งก็ถือว่าฝีมือดีนะครับแถวเขตนี้ครับ งานเลยมีต่อเนื่องครับ โอ้เหนียวเหนียวครับเหนียวเหนียว หน้าผมก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ ถ้าได้ปั่นก็จะได้ปั่นนาน้ำแบบนี้แหละครับ บนยาวๆครับ นี่แหละครับงานปั่นครับงานหมูก็หมูงานยากก็ยากครับปะปนผสมกันไปครับ ก็มี เอฟ ซี ถามเข้ามาหลายท่านอยู่ครับค่าเชื้อเพลิงหมดวันละเท่าไหร่ครับ แต่เสียหนึ่ง มากันสองคันก็หมดไม่ถึงพันครับเพราะว่า งานแต่ละงานก็มีสองคันก็ดึงช่วยกันครับ เลยน้ำมันก็ไม่หมดถึงพันนะครับ แต่ว่าถ้ามาคันเดียวก็หมดวันละเป็นพันนู่นแหละครับ แต่ถ้ามาสองคันแบบนี้ไม่ถึงครับ เพราะว่า ถ้าประมาณสิบสองไร่อย่างนี้ก็ตกคนละหกไร่ครับ ก็ถือว่า ไม่ได้ทำ ถึงสิบไร่นะครับเพราะว่าก็ สองคันครับ ก็จะไม่ถึงครับ สำหรับค่าเชื้อเพลิงครับ เดิมๆครับรถเดิมๆไม่ได้ปรับแต่งอะไรครับ แต่ว่าโรตารี่นี่ทนสุดๆครับ โรตารี่เฟียงท้ายมันใหญ่ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูคันสี่เก้าคันนั้นกันต่อครับ นี่แหละครับ Mu สี่เก้า ตัวแรงครับ นี่แหละครับผมว่าโรตารี่ซื้อมาในราคา สองหมื่นห้าพัน ครับ กับผานก็ สองหมื่นห้าพัน ครับก็เป็น ห้าหมื่น ครับ โรตารี่ใหม่นะครับถือว่าซื้อมาได้ดีนะครับเสียลำ นี่แหละครับ โรตารี่ใหญ่ครับแต่ว่าก่อรถขนาดกลางครับ ก็ไหวอยู่นะพี่น้อง แต่ว่าถ้าเจอดินหนืดๆก็จะหนักรถนิดหน่อยครับ แต่ว่าก็ทำได้นะครับ สำหรับมันเป็นโรตารี่ของ โรตารี่ของ M หกศูนย์สี่ศูนย์ ครับ มันเป็นโรตารี่ของ M หกศูนย์สี่ศูนย์ โรตารี่ใหญ่ครับ ก็ถือว่า ก่อได้นะพี่น้อง ก่อได้ครับ แต่ว่าก็ไปได้ครับไปได้แบบสบายครับ ดูดิครับ แต่ว่าถ้าเจอดินหนืดๆแบบนี้ก็มีรอบเครื่องก็ จะได้เหยียบคันเร่งเสริมอยู่นะครับ เพราะว่ามันเป็น รถขนาดกลางก่อโรตารี่ใหญ่ครับ รถใหม่นะครับคันนี้ครับ รถเพิ่งออกมาได้ประมาณสัก สี่ห้าเดือนนี่แหละครับสี่ห้าเดือนประมาณนี้ครับไม่เกินนี้ครับ ยังถือว่าเป็นโรตารี่ใหม่นะครับ ดูดิครับฝั่งครัวครับดูดิครับ พ้นล้อออกมาเยอะอยู่นะครับ ก็ถือว่าเสียลำซื้อมาได้ดีครับ สองอันห้าหมื่นครับถือว่าได้ดีนะครับผมว่า งานปั่นก็ไร่ละสามร้อยนะครับแต่ว่าราคาแถวนี้เขาจะปรับขึ้นหมดแล้วครับเป็นสามร้อยห้าสิบครับ แต่ว่าเสียหนึ่งก็ยัง เอาไร่ละสามร้อยอยู่ครับ แต่ว่าอีกไม่นานหรอกครับเสียหนึ่งก็จะปรับขึ้นเหมือนกันครับ เพราะว่าค่าเชื้อเพลิงมันก็ขึ้นทุกวันครับน้ำมันแพงครับพี่น้อง ก็เห็นใจ ชาวรถไถเราอยู่ครับ น้ำมันแพงก็จะลำบากครับ จากรถไถก็จะเหลือวันละสามสี่พันก็ จกเพิ่มนะครับ เพราะว่าน้ำมันก็ขึ้นครับก็เห็นใจอยู่ครับ คลิปนี้ไม่ต้องบรรยายเยอะครับดูความมันอย่างเดียวพี่น้อง รถขนาดกลางเกาะโรตารี่ใหญ่ครับ ดินก็จะเหนียวๆนะครับ เพราะว่าจะแห้งก็ไม่แห้งครับ เดิมๆครับรถสองคันนี้ครับ เสียหนึ่งก็มีงานให้ทำทุกวันแล้วครับกับเสียลำครับ ผิดจะเฮ็ดหรือบ่เฮ็ดพี่น้องถ้าบ่เฮ็ดก็ เฮ็ดงานตัวเองครับ ส่วนใหญ่งานจะรับจ้างนี่มีทุกวันนะครับ เสียหนึ่งก็รับไปแล้วครับ ประมาณสัก เจ็ดสิบไร่ครับ รับไปแล้วพี่น้องเจ็ดสิบไร่ แต่ว่าทำไม่ทันนะครับ รับไว้เฉยๆครับพี่น้องรับไว้เฉยๆ เพราะว่าทำไม่ทันครับ นี่นะครับ โรตารี่ราคาสองหมื่นห้าครับพี่น้อง พอซื้อไหมครับ มีที่ไหนครับ ถือว่าซื้อมาได้ดีนะครับ เสียลำก็จะออกรถมาก็ เพราะเป็นคนติดตามเสียหนึ่งนี่แหละครับ รู้ว่ารู้ว่ารายได้ของ เสียหนึ่งมันเยอะครับ เสียลำก็เลยออกมาปีนี้ครับ งานหลายแห้งครับพี่น้อง รู้ว่ารายได้มันหลายครับ เลยออกมาเฮ็ดงานนำกันครับ คันนี้ค่าเชื้อเพลิงประหยัดกว่า เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ ประหยัดกว่ากันเยอะอยู่นะครับ อย่างเช่น เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ หมดสัก วันนี้ก็หมดสักประมาณ หนึ่งพัน ก็ คันนี้ก็จะไม่ถึงนะครับคันนี้ก็จะหมดประมาณแปดร้อยครับ เพราะว่า ค่าเชื้อเพลิงมันก็จะกินแตกต่างกันอยู่นะครับ แตกต่างกันเยอะอยู่นะครับค่าเชื้อเพลิงครับ คันนั้นกับคันนี้ครับแต่ว่าเป็นเครื่องสี่สูบเหมือนกันครับ คันนี้ไม่มีเทอร์โบครับ แต่ว่าเสียหนึ่งคันนั้นมีเทอร์โบนะครับ กำลังเหลือๆนะครับลากโรตารี่ใหญ่ครับ นี่แหละครับได้เหยียบคันเร่งเสริมครับพี่น้อง เพราะว่ามันก่อโรตารี่ตัวใหญ่เกินไปครับ ก็ขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ